ข่าวดี นายกสั่งทีมเศรษฐกิจเตรียมมาตรการเยียวยา covid 40 ล้านคนนาน 2 เดือน วันที่ 5 มกราคม 2564 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ในส่วนของการเยียวยาผลกระทบจาก covid -19 ได้มอบให้ นายสุพัฒนพงษ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเพื่อดูแลผลกระทบที่เกิดขึ้น รวมทั้งกระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ สภาพัฒน์จะดูแลอย่างไรใน 2 เดือนนี้ นายกกล่าวว่ามาตรการเยียวยา covid ต่างๆจะออกมาเพิ่มเติมส่วนของเดิมเราเที่ยวด้วยกัน มีการจองโรงแรมแล้วก็ขอทางสมาคมโรงแรมให้ยืดเวลาออกไป อย่าเพิ่งไปเก็บเงินเขาตอนนี้ ส่วนเรื่องที่ให้ไปแล้วก็บริหารจัดการให้ได้ ซึ่งการดูแลในช่วงเวลา 2 เดือนนี้กำลังพิจารณาอยู่นะครับ สำหรับ 40 กว่าล้านคน ไม่ได้ให้เฉพาะพื้นที่เสี่ยงเท่านั้น ต้องใช้เงินจำนวนมากเหมือนกัน ยืนยันว่ารัฐบาลยังมีเงินพอเพียงอยู่ครับ นายกกล่าว